มาดูคอมเครื่องนี้ว่าใช้ mainboard ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ วิธีการหา mainboard และก็รุ่นของ mainboard นั้นก็ด้วยวิธีการกดปุ่ม Windows และก็ปุ่ม R ครับพร้อมกัน โดยเอา Windows นำก่อนและตามด้วยปุ่ม R อย่างรวดเร็ว เมื่อกด 2 ปุ่มนั้นเสร็จแล้ว หน้าต่าง Run จะขึ้นมานะครับ พอหน้าต่าง Run ขึ้นมาก็ให้ป้อนคำว่า msinfo 32 หรือ ms info 32 เข้าไป กด Enter หรือกดเอาเมาส์คลิกที่ปุ่มโอเค เมื่อกด Enter ไปแล้วครับ หน้าต่าง System Information จะขึ้นมา แล้วก็เราก็ดูตรงที่ System Summary ตรงนี้จะมีข้อมูลจะแสดงข้อมูลรายละเอียดของคอมพิวเตอร์เราครับ ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการหาก็คือ mainboard และรุ่น mainboard ครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ครับ Baseboard Manufacturer ก็คือยี่ห้อ ASRock Baseboard Product ก็คือรุ่นของ mainboard คือ A320M HDV กับวิธีการหาข้อมูลของ mainboard เราบนคอมพิวเตอร์ก็ใช้วิธีการที่ง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ